สวัสดีครับ มาพบกับ Super Max Auto วันนี้เราจะพามาชมนะครับ Alphard นะครับ เอ เอช สองสิบ นะครับผมใส่ชุดจานขยายแล้วก็จานพร้อมปั๊มนะครับแต่งของ Brembo นะครับและด้านหลังก็จะเป็นจานขยายปั๊มเดิมของ Run Stop นะครับตัวนี้นะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกได้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับทำให้การเข้าโค้งการเบรกลงเนินนะครับหรือว่าขึ้นเขามีประสิทธิภาพมากขึ้นการเบรกอยู่ใช้งานในเมือง ก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือขณะที่ใช้ความเร็วสูง ตัวนี้ก็จะช่วยให้เบรกมีประสิทธิภาพขึ้นกว่าเดิมนะครับมาด้วยพร้อมกันจานขนาดโตกว่าเดิมนะครับรองรับล้อขนาดขอบ สิบแปด ได้เลยนะครับส่วนด้านหลังก็มาพร้อมจานใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันครับว่าตัว Run Stop กับตัว Brembo สิบแปด Z ตัวนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้เราก็อยู่ชุดปั๊มแล้วนะครับตอนนี้นะครับมาเริ่มที่คู่หน้ากันก่อนเลย คู่หน้าตัวนี้นะครับจะเป็น Brembo สิบแปด Z นะครับผมมาพร้อมผ้าเบรก Spider คู่ไก่นะครับตัวสีเขียวนะครับผ้าเบรกตัว High Carbon ตัวนี้จะเบรกได้ดีและก็ฝุ่นน้อยด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจานพร้อมปั๊มนะครับขนาด หก pot นะครับผม แปด Z นะครับมาตรฐานของ Brembo เลย แล้วก็มาพร้อมจานขยายขนาด สามห้าห้า fitment กับตัวขอบ สิบแปด ได้เลยนะครับตัว สิบแปด Z ตัวนี้นะครับรองรับจานใหญ่โตได้ถึง สามแปดศูนย์ เลยนะครับแต่ตัวนี้ลูกค้าล้อ สิบแปด เราเลือกใช้เป็นตัว สามห้าห้า หรือ สามห้าศูนย์ ก็มาสามารถเลือกใส่ได้เลยนะครับมาพร้อม hub กลางอลูมิเนียมนะครับผมตัว high carbon ตัวจานนะครับทนความร้อนได้สูง ตัวจานกัดลายเซาะร่องนะครับตัวนี้ช่วยคุณสมบัติพิเศษในการเคลียร์พวกฝุ่นผ้าเบรกให้หน้าสัมผัสสะอาดอยู่เสมอนะครับตัวจานขนาดใหญ่โตมากนะครับตัวปั๊มก็ขนาดใหญ่โตมากเลยมาพร้อมชุดสายถักให้ครบเลยนะครับสายถักขาต่อมาให้ครบเลยในชุดตัวนี้มีรับประกันให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับในชุดยังแถมชุดผ้าเบรกของ Brembo มาให้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นชุดของตัว Spider นะครับซึ่งเป็นตัวอัปเกรดขึ้นมานั่นเองครับก็สามารถเพิ่มเงินได้นั่นเองนะครับแล้วก็เลือกสี hub ได้สีจานได้เลือกได้ครบเลย มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัว Run Stop นะครับขนาด สามห้าศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นจานขยายปั๊มเดิมนะครับผมสามารถใช้กับคาลิเบอร์เดิมได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นยานกัดลายนะครับเจาะรูเซาร่องนะครับซึ่งตัวนี้คุณสมบัติพิเศษมีความเจาะรูขึ้นมาเพื่อช่วยในการระบายความร้อนนะครับแล้วก็ฟังก์ชันจานนะครับก็ช่วยในการเคลียร์หน้าผ้าเบรกให้สะอาดอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Run Stop และก็ตัว Brembo มีรับประกันถึงหนึ่งปีเต็มเลยนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปการติดตั้งแล้วก็ การใช้งานของลูกค้านะครับ ว่าเราจะติดตั้งไปแล้ว Alphard คันนี้จะมีประสิทธิภาพในการเบรกดีขึ้นแค่ไหนครับ